ม่ดพี่น้นี่ดะองมาปา้อตอนนี้เรื่องสีไปเอาเรื่องไงเอาเล่าเรื่องสคันมาแกงพี่น้าเาแกงเาแกงเาเล่ามาแก่งวงพพงพี่พ,พน้าตอนนี้ท้อาน,น่ไหอาย่นนี่หะ มาเอาเลาามื้อแกมาปานบุ้จักเล่าบุ้จักเล่าหาเปรี้ยนอยู่เปล่ีกันล่งก็เล หักเกาะเลยรแล้วมีหอมอยู่จีกล่องจับสองสามใบนะจับสามสามใบเออปลาสกอนมีนะจับสามใบจีล่องจัขคางในน้ำปลามีก่อนลุเออท่านใครเนาะเอาอีกเกาะอะไรแบอีกอีอีคางนี้นะมันโบ่าณนะเกาะจีอีกคางนี้ ำจีกอีกโอ้ยบอจีกอีกงนี้นาสะพานจนมันด่งกอกโผล่ยน่เราเรา คมนะขึนเกาะอกยืนเกาะอกยนก็ได้อ๋อเลี้วมานี่ลูก๋อพี่หน่โอ้สบายดีเลยพี่น้อเยแกงเล่า

เงสานแม่สือานพอตัวสีด่ายไล้ปามูเขาต้องาวอิ่บอนี้ล่ะเรื่อมูเนี่มจะเสร็จเปาได้อนานี่แมสิแกงเล่าได้พี่เนาะโซฟมือแกงเล่า น,น,น,นี่เราไม่บอกบัวก็บกวัวบอลพอดีงามเลยเข้าไปสิว่างมีเขา Mm. เป็นเหลาใส่ใส่สีใส่เอ็น

แจ๊กเต้ตุนัานเดียมันเลยกูว่าสี่สอนมี่ฮัลขันันฟืนมบ่อ้าวจักเต้จูหนี่จูนี่ฟาไหวนี่จักเต้ตุนจักเลยตัวนั้นน่ะกูสอมไหวละแม่สอมเลยจักโลจูนั่นน่ะอันนี้ลงนะตัวนี้ไหวก้อนตัวนี้นะโอเคพี่น้องได้ให้กระเป๋าได้แล้วให้กางเสื้าจ้าพี่น้องแจ๊กลง Nhau, hát nhau hoặc hát hát ừ. ừ. mẹ tát rồi này เมื่อกสอบแล้วไอ้เด็กพี่น <flows equally> ้องซอยแล้วแล้วเดี๋ยวถ่ายจะแกงถ้าพอเอ่อไนดอนอายะนางมานังตอนนี้เขาเล่นปันจะนางเลยพี่น้องปกายะนางกดงามเลยพี่น้องกดเขียวน่าเพื่อนปันนะอืมนะพี่น้องตอนนี้กันเล่นหนึ่งเข่าได้พี่น้องด้วยถาละแกงถ้าเข่าดีๆรอบพี่หน่องนี่ตอนนี้เขาเล่นตั้งเองเนี่ยพี่น้องไมหวทไงมา ฮัมบ่เอามาพีกแดงนะเอาหมูพีกอันนี้มันบ่แซ่มันเคีวเอาอลูกไม่เลี้ยงหมาพีกแดงมาสัตว์นะเอาพีกอันชุบเอาหมูพีกดิบนี่มันก็ลือสูตรกันอันนั้นไหวพัดโอ้โหเออหมูหมักพีกแดงนะอนี่หายก็ได้แต่มาบอกว่าใคหามาไปจะดรอนใช้หมดได้แล้วแบลงคแห่งเป็นแกงกระเทียมเทศแต่เป็นก่อนดีเนาะอนี่เด้ออือ ที่ขาวให่มมเ,อเ,นเนยะอะเลยเออาวเตนิแหละใช่นะมมก็อยมันสีมมสันอีบงมาจูบแม่มาจูบแม่ แล้วนี่ก็ตั้มแหลมที่เรียบรอย้อยไอ้หนดี๋ยวไปแกงเลยนะไปพี่นอ้องนี้เน,นี่ยใส่อันนี้เทาน่้น,นี่มะบวมบัมบวบลวก็นิินกไก่กับแม่จ้าชินไก,ก่ลวก็มีเอ็นมีมีเอ็นกับสินไก,ก่ลวกัพักพักอะ่รพักบวัวไปนาลวก็นี่พักอีตูพักตูนี่แกง้ีน้นีเลยนะอมะสมกับเบือนะี บุผา่าใ้ไล่แถเบื่อใส่ครึ่งหนึ่งลงเลยนะเนี่ยผีอกนี่น้ากดเขี้ยวป้าอ้าเรียวรบงไหวเหอบา่าใ่้มืดยันเผียนม่ด้ใส่ครึ่งหนึ่งก่อนเบื่อนะไม่น่าใช้ไหวไม่ีใหม่หมอ ยินว่าเออยินว่าเขาเบื่อน่ะใส่เอีกหน้านี่ยใส่มืดแต่ว่าเขาเบื่อเพราะาใส่มืดยันเพชรใส่กับเบื่อได้หนึงว่ะคนคนต้องประแดดนี่เนาะพ่อกันเนาะใส่หนึ่งประแดดเข้นพี่น้องเดินตองสีครับได้หล่อได้ป่ะพี่น้อง ด้ียบอยู่นะตับนนวะเสีบวะนู้นสุดยอดไปเลายเส่ยร้านเสร็จรานนาดแหนจะสีายเด้อผมตักเกาะแห้งอู้ห้ามอยาเสียรานไมแห้งลุ่นนะใส่ยรานเสร็จลานผมแห้งลุ่นนะพี่นาะเสียย่างเรานั่นแลคือไผ่ก็น้องพอดได้ทุกคนไปนาะ เอาเลอะสีลงก่อนเลยนะสีเลยกะพักจะผ่าได้ฮะารย์บวอู้เซฟพี่นองเซฟันาอไมือยน้วเซฟเลยฮัมฮัมมันฉิมไม่หมอเลยครับเพื่อนนะค่คเใส่ในเดียร์นี่เออใส่ในเดียร์น้ำมันบาลายถ้าเราใส่ไว้ด้วยิเติมน้ำอีกฮัมแหละเติมน้ำอีกเด้ออาลงอู้แหเนี่ยเนาะอาบวก็ต้องมา เอเลือเื้อิมออกจากนี่เชฟน้ม่วงนะพี่น้องฮัมให้ดีๆนะอันนี้พี่น้อเชฟน้ม่วนะทุกคนตะเวนซองตาเลยนะฮะถ้าตอนนี้พี่น้องกำลังปลดอัวอะอัวอาใช่เสียบหรือเ่าได้พี่น้องได้เราเคยแกงเราอันนี้ก็สุกไอเลยพี่น้องตักเสียพักนไปตัวกพักบัวเชื่อม

เชยได้จักคบอันี่นี่เออจะใกินหัวแกงเล่าเชยๆๆน่นตอนบาดพี่น้องตอนนี้กําลังสิแบ่งเด้พี่น้องเด้อแบ่ง3แบ่งก็ได้3เฮือให้ซาวใคแล้วก็อันนี้าคัพี่น้องแม่ยาจืนแม่ของแม่ยาจืนพี่น้อง ใส่ไก่บ้านนะหมดเ่ยคอ,อไก่คอ,อไกใ่ใส่คอคอคอแข้งไก่คอ,อแข้งไก่ ตอนนี้ก็กำลังเอาอันนี้ไปให้สารน่น้องแบงไ้ให้เพื่อนพอเอาเานี้ก่นเพื่อนมาเย้ปยัางก็สการนไปสการ์นสการนเล้วเด้อใส่ใช่สการ์นแล้วหรนาถั่วแบงเอา

กระดูกกระดูกไก่ของเราเงาะเด้อค sí> ือบงเงมาเนี่ย yeah. ค่แค่แค่หาสบอันก่อนมีเงาะแค่บ้งห้าสีหลายไม่ใช่หายไ้ยังติดห้าสิบอานก่อนเดง อ้าวม่ได้สอ่ะเสคนลจับราจับซะมักจําใม่เลยบอกมีเรื่องกระดูกใย่ละเนื้อเนื้อกำข่าวกระบาดที่มือจากคลองบะปานแกงสะดีมาพักใส์สิบเอ็ดแสบน้อคนไส่พักนะ ออเกลืออยู่นนนี่เอ้ยกินเทียมร้ายนลยเป็นลตายล้ำหาจับแบบนม่เลี้ยงแบบจะแบบไ่เลยจับจะแบบไ่เลี้ยงอ่อนคนหล่อนอ่อนขาวแบบเน่งจงรักยังจงมัะตะคอนิีแน่นเนาะสองแท่ อ๋อจะด้วยเออืมนี่นัไงเสนี่บวนั่อืมหายผ่านมาอืมจับอืมเรื่องให้จับเรื่องเป็นเขาคัวได้พี่นอ ในเลี้ยงวัดจ่างคนนะจ่างออนเกลือเม่ต้องกินเค้มเลยค่ะม่ต้องกินเค็มเนาะี่นอนตกใจซ้ำหาเดยกินแบบนี้แล้วดีแหละก็ไหด้วน